ไลฟ์สี่ช่องทางพร้อมกันง่ายๆด้วยไมค์ชุดเดียว ปัจจุบันแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเลือกที่จะไลฟ์ขายของในแพลตฟอร์มต่างๆ พร้อมกันหลายๆช่องทางใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็คอมพิวเตอร์พร้อมกันหลายๆเครื่องเลย แต่ปัญหาก็คือตอนหนึ่งการไลฟ์เนี่ยเราต้องใช้ไมค์หนึ่งชุด ลองคิดภาพตามนะคะ ถ้าเราไลฟ์ทั้งหมดสี่ช่องทาง เราต้องใช้ไมค์ทั้งหมดสี่ชุดติดเต็มเสื้อซึ่งอาจจะดูเกะกะใช่ไหมคะ แต่ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ เพราะวันนี้ฟ้ามีไอเทมมาแนะนำ นั่นก็คือ Hollyland Lark M ทู Combo Set ค่ะ ไมค์ไวเลสคุณภาพเสียงระดับสตูดิโอ เสียงใสเสียงดีคมชัด แต่ถ้าใครอยากรู้สเปคของเขาเดี๋ยวฟ้าจะแนบลิงก์ให้ดูใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาข้างต้นที่เราพูดไปนะคะ และไอเทมแรกที่เราควรจะมีค่ะ ก็คือ Hollyland Lark M ทู Combo Set ชุดนี้บอกเลยว่าชุดเดียวเอาอยู่ค่ะ โดยภายในเซตนะคะที่เราจะใช้ก็คือตัว ที เอ็กซ์ ทั้งสองตัว อาร์ เอ็กซ์ Camera Version ค่ะ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ สำหรับโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งเขามีให้เลือกทั้งแบบ Type C แล้วก็ Lightning เลย เลือกตามการใช้งานได้เลยนะคะ ที อาร์ เอส สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ Type C to Type C เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับเชื่อมต่อภาพ โดยวันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ไลฟ์ก็คือสมาร์ทโฟน สอง เครื่อง คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง และกล้องอีก หนึ่ง ตัวค่ะ แล้ววันนี้ฟ้าจะไลฟ์ทั้งหมด สี่ ช่องทางค่ะ ก็คือ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยค่ะ โดยปกติแล้วเมื่อเรานำตัว อาร์ เอ็กซ์ และตัว ที เอ็กซ์ ออกมาจากเคสชาร์จแล้ว เขาจะทำการจับคู่เองโดยอัตโนมัติ ตัว ที เอ็กซ์ จะเลือกจับคู่กับตัว อาร์ เอ็กซ์ Version Camera ก่อนเสมอค่ะ แต่ทีนี้เราจะทำการแยกคู่เพื่อให้เราได้ไมค์สองชุดค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานำตัว ที เอ็กซ์ หนึ่ง ตัว และตัว อาร์ เอ็กซ์ Version Smartphone หนึ่ง ตัว เสียบต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนให้เรียบร้อย แล้วทำการกด pair ที่ปุ่ม pair ของทั้งสองตัวพร้อมๆกันค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ ทั้งคู่จะทำการจับคู่ โดยจะมีไฟแสดงสถานะสีเขียวบอกไว้บนตัว อาร์ เอ็กซ์ ว่าจับคู่กับตัว ที เอ็กซ์ หนึ่ง หรือว่า ที เอ็กซ์ สอง หลังจากเสร็จสิ้นการจับคู่แล้ว เราจะมาทำการเชื่อมต่อการทำงานกันค่ะ ต่อมานำ อาร์ เอ็กซ์ Camera Version เชื่อมต่อกับกล้องด้วยสาย ที อาร์ เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตร และนำกล้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Capture Card ได้เลยค่ะ โดยฟ้าเลือกการเชื่อมต่อนี้นะคะ ไปยังการไลฟ์สองช่องทางก็คือช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook โดยเราใช้งานผ่านโปรแกรม โอ บี เอส ค่ะ ถัดมาเราจะมาเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางการไลฟ์ด้วยสมาร์ทโฟน โดยการนำสาย Type C to Type C เชื่อมต่อกับ อาร์ เอ็กซ์ Camera Version มาที่สมาร์ทโฟนเครื่องที่หนึ่ง ที่รองรับ Type C ค่ะ เครื่องนี้นะคะ ฟ้าจะให้ไลฟ์ไปยัง TikTok ทีนี้เราก็เชื่อมต่อไลฟ์ได้ สาม ช่องทางแล้วใช่ไหมคะ ถัดมานะคะเรามาเพิ่มช่องทางไลฟ์ที่ สี่ ก็คือนำตัว อาร์ เอ็กซ์ Version Smartphone และตัว ที เอ็กซ์ ที่ สอง ที่เราทำการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนไว้แล้วในตอนต้น มาทำการไลฟ์ได้เลยค่ะ โดยฟ้าจะให้ตัวนี้นะคะไลฟ์ไปที่ ไอ จี ค่ะ การเลือกใช้ตัว อาร์ เอ็กซ์ Version Smartphone นะคะ เขาก็มีให้เราเลือกทั้งแบบ Lightning แล้วก็แบบ Type C เลือกใช้งานตามอุปกรณ์ที่เรามีได้เลยค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็เพียงแค่จัดตำแหน่งกล้องแล้วก็สมาร์ทโฟนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถไลฟ์สี่ช่องทางง่ายๆ โดยที่เราใช้ไมค์เพียงแค่ชุดเดียวค่ะ นั่นก็คือ Hollyland Lark M ทู Combo Set ค่ะ ทั้งขนาดที่เล็กพกพาสะดวก แถมยังสามารถเชื่อมต่อได้หลายช่องทาง ฟ้าเชื่อว่าเจ้าตัวเนี้ยต้องถูกใจแม่ค้าสายไลฟ์แน่นอนค่ะ และถ้าหากใครสนใจสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ